สวัสดีครับ ตำส้มกับอึ่งย่างครับผม อึ่งไปไต่มาบางคืนครับผม ฝนตก นะสาวสุสาวสุพรรณสิกินอึ่ง
เอาแบบ
มีตำส้มมีย่างไก่ แล้วก็ ย่างอึ่งนะครับแล้วก็มีผักแก้วผักเอ่อผักกระถินนะครับผม มาด้วยครับกินด้วยกันแซ่บๆ บ่เคยกินนะครับอึ่ง กินได้ครั้งแรกครับ อืม
กินไม่ได้ก็คือเสียดายของ
อืมผม
พิมพ์
ไข่ไหม อืม ตำส้มครับ ไปดูกล้องครับป่ะ เข้าฟิว
อืมหัวขาดไปครึ่ง
อืม
อืมได้
เอาเงี้ยได้ฮะ
อืมได้
สวัสดีครับผม ปิ้งอึ่งกับตำส้มครับผมกินข้าวเที่ยงเฮ้า นี่ครับ อึ่งกับ ข้าวกระย่างมาหั่นครับอู้
ร้อน
มันห่อนเลยครับผม
ไข่เต็มท้อง
คุณเบอร์ใครครับนี่ เห็นปะ ตั้งกล้องเทื่อแรกต้องขออภัยเลยครับ กลมๆหมอบๆอยู่เนี่ยครับผม อืม กินได้ใครครับ กินมาเป็นกินอึ่งมาเป็น น่าจะกินตำส้มครับผม ทำตาเหลือกครับผม อืม แล้วเองเห็นเนี่ย
อืม
เองเห็นอยู่ใช่ไหม ตำส้มบ่ไข่แซ่บปานใดมันบ่มีเครื่อง อืม บ้านไผ่ฝนตกนะครับผมกลางคืน บ้านผมนี่อยู่สุรินทร์อำเภอกาบเชิงตกครับ ตกประมาณตีสาม อึ่งเลยออกครับผม ก็ได้ ได้พอมาย่างน้ำเขาหน่อยหนึ่ง
เห็นหนุ่มแล้ว เออ
แต่พี่ต้องครบ
อืมพี่ยงก็
กลมแน่นะครับ จีกไก่จีกไก่ ต่ำไม่อร่อยไหม
เปรี้ยว
อร่อยนะ
อืม อืม
อย่าบาเด้อพี่น้องผมบ่กินอึ่ง กินอยู่ แต่บ่ได้กินเป็นกิจจลักษณะโอ้ อืม
อืม
ไม่ค่อยสุก
เอาผักมากินด้วยดิผัก ไม่กินผักด้วยหรอ
นะ มีคนอยากออกกล้อง ไม่ให้ออก
ไม่เอา อร่อยปะ มันเลย อืม
อืม